กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะปิยรัฐ ติยะไพรัชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายเขต2อำเภอแม่จันอำเภอเวียงชัยอำเภอเวียงเชียงรุ้งและอำเภอเมือง3ตำบลพรรคเพื่อไทยค่ะ ท่านประธานคะในเรื่องของการรับทราบรายงานข้อมูลสถานการณ์ด้านความรุนแรงในครอบครัวตามมาตรา 17 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวพุทธศักราช 2550 ประจำปี 2563 และปี 2564 ของทางกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะวันนี้ดิฉันไม่ได้มาอภิปรายเพื่อมาโจมตีหรือว่าติติงในเนื้อหาหรือการบริหารงบประมาณและวัตถุประสงค์ของหน่วยงานที่เข้ามาชี้แจงนะคะแต่ดิฉันขออนุญาตค่ะเข้ามาทำงานร่วมกับท่านและขอเป็นส่วนหนึ่งหรือแม้กระทั่งเป็นมือเป็นไม้นะคะเพื่อให้หน่วยงานของท่านได้รับมือกับสถานการณ์ความรุนแรงในครอบครัวที่ตัวเลขมีแนวโน้มที่จะมากขึ้นในทุกปีรวมทั้งความรุนแรงที่เกิดขึ้นในแต่ละกรณีค่ะก็มีความสลับซับซ้อนที่เพิ่มมากขึ้นจากข้อมูลที่ทางกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวได้ยื่นข้อมูลตัวเลขและเอกสารต่อสภานะคะตามบทสรุปของทางผู้บริหารในปี 2563 กับท่านประธานข้อมูลจากศูนย์พึ่งได้สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขมีเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวทั้งหมด 16,676 รายต่อปี โดยมีตัวเลขเฉลี่ยตกอยู่ที่ 46 รายต่อวันแบ่งเป็นเพศหญิง 15,090 เพศชาย 1,575 รายและเพศอื่นๆ 11 รายซึ่งเหยื่อของความรุนแรงส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงอายุ 10 ถึง 20 ปีจำนวนถึง 5,619 ราย และในส่วนของปี 2564 ค่ะข้อมูลจากศูนย์พึ่งได้เช่นเดียวกัน มีเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดในครอบครัวทั้งหมด 16,672 รายต่อปีโดยมีตัวเลขเฉลี่ยตกอยู่ที่ 46 รายต่อวันแบ่งเป็นเพศหญิง 15,056 รายเพศชาย 1,605 รายและเพศอื่นๆ 11 รายซึ่งเหยื่อความรุนแรงส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในช่วงอายุ 10-20 ปีจำนวนถึง 5,377 ราย สาเหตุหลักๆที่เกิดจากความรุนแรงในครอบครัวนะคะของปี 2563 สาเหตุเกิดจากการนอกใจหึงหวงเกิดจากสื่อลามกและเมาสุรายาเสพติดตามลำดับ ส่วนในปี 2564 ค่ะสาเหตุหลักในการเกิดความรุนแรงในครอบครัวเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนจากการหึงหวงนอกใจมาเป็นเมาสุรายาเสพติดเป็นอันดับแรกการเปลี่ยนแปลงสาเหตุของการเกิดความรุนแรงในครอบครัวจากลำดับแรกในปี 2563 คือการหึงหวงนอกใจมาเป็นเมาสุรายาเสพติดในปี 2564 มันเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบมีนัยยะค่ะท่านประธานไม่ว่าจะเกิดจากสภาพเศรษฐกิจที่ตกต่ำหรือผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อโควิด แต่ดิฉันไม่เห็นวิธีการรับมือที่ถูกจุด ของหน่วยงานของท่านในรายงานเลยนะคะว่าท่านจะมีการรับมือจากการเปลี่ยนแปลงจากสาเหตุนี้อย่างไรในปี 2565 ท่านไม่ได้วางแผนการทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นๆเพื่อเกิดการบูรณาการร่วมกันในการทำงานเพื่อป้องกันและแก้ไขความรุนแรงไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงในครอบครัวที่เกิดขึ้นกับเด็ก เยาวชนประชาชนคนไทยเพศหญิงเพศชายหรือเพศทางเลือกอื่นๆโดยดิฉันขออนุญาตนะคะอ้างอิงจากงานวิจัยและการศึกษาของสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยองค์การมหาชนที่ดิฉันได้อ่านเพิ่มเติมมานะคะท่านประธานคะการศึกษาและวิจัยของสถาบันเพื่อการยุติธรรมนี้เขาได้ศึกษาประเด็นเรื่องความรุนแรงต่อเด็กและเยาวชน โดยสังคมไทยและหน่วยงานหลายหน่วยงานค่ะได้ให้ความสนใจและหาแนวทางแก้ไข แต่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขให้เป็นรูปธรรมเพราะความรุนแรงส่วนใหญ่เกิดจากสังคมรอบตัวเด็กหรือเยาวชนไม่อาจรับรู้ได้ค่ะว่าเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ปกติหรือไม่ปกติในสังคมเพราะบริบทของที่อยู่อาศัยค่ะความเชื่อวัฒนธรรมรวมถึงการอยู่ในสังคมยุคปัจจุบันมันมีความซับซ้อนที่เพิ่มมากขึ้นอีกทั้งเทคโนโลยีในการสื่อสารมีการเชื่อมต่ออย่างไร้ขอบเขตทำให้การปกป้องป้องกันลดความเสี่ยงของเด็กและเยาวชนที่ถูกละเมิดหรือทำร้ายร่างกายทำได้ยากยิ่งขึ้น เราคงต้องเปลี่ยนมุมมองค่ะจากการแก้ไข เชิงรับ มาเป็นเชิงรุกโดยเอาหน่วยงานของท่านที่เป็นผู้บริหารนโยบายและการได้รับงบประมาณค่ะมามองในมุมมองของผู้ถูกกระทำหรือเหยื่อว่าต้องการได้รับการปกป้องดูแลแก้ไขป้องกันติดตามอย่างไรรวมถึงแผนงานที่จะทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องค่ะในเรื่องของการพัฒนาด้านสังคมอารมณ์ของเหยื่อหรือผู้เสียหายที่ต้องการได้รับการเยียวยาหรือฟื้นฟู โดยเฉพาะตัวเลขของเหยื่อค่ะหรือผู้ถูกกระทำรุนแรงในครอบครัวที่เป็นเด็กและเยาวชนที่อายุต่ำกว่า 20 ปีค่ะในปี 2513 มีจำนวนถึง 7,098 รายและในปี 2514 มีจำนวนถึง 6,739 ราย ซึ่งดิฉันเชื่อว่าในสังคมของเรายังมีเหยื่อหรือผู้ถูกกระทำอีกจำนวนมากที่ยังไม่ได้กล้าออกมาจากฝันร้ายที่มันเกิดขึ้น วันนี้ดิฉันเองและพรรคเพื่อไทยรวมถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนในทุกจังหวัดของประเทศไทยขอเป็นกำลังใจให้เหยื่อหรือผู้ถูกกระทำทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนอายุเท่าไหร่เพราะคนไทยทุกคนล้วนจะมีสิทธิเสรีภาพไม่สมควรที่จะถูกกระทำความรุนแรงไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายหรือจิตใจ ท่านประธานคะส่วนใหญ่ข้อมูลตัวเลขและรายละเอียดข้างต้นที่ดิฉันได้เอ่ยไปที่ทางหน่วยงานนะคะได้มอบให้กับทางสภาล้วนแต่เป็นข้อมูลที่น่าสนใจและน่านำไปวิเคราะห์ต่อแต่อย่างไรก็ตามค่ะท่านประธานตามตัวเลขข้างต้นดิฉันมองไม่เห็นตัวเลขที่ชี้วัดความสำเร็จในเรื่องนี้ของหน่วยงานของท่านเลยเพราะมันไม่ได้ลดจำนวนลงอย่างมีนัยยะหรือมีตัวเลขที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจากการทำงานเชิงรุกของหน่วยงานของท่านค่ะณตอนนี้ดิฉันเลยมีข้อสงสัยฝากท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ว่าตัวชี้วัดและเป้าหมายของท่านในระยะเวลาต่อไปจากนี้ 3-5 ปี เป้าหมายตัวเลขของท่านจะเป็นตัวเลขที่เท่าใด เพราะจำนวนเหตุการณ์ความรุนแรงในครอบครัวจากระบบฐานข้อมูลที่ทางกรมได้มอบให้ตั้งแต่ปี 2555 จนถึง 2564 มีตัวเลขที่ค่อยๆขยับตัวขึ้นในทุกปีค่ะ ท่านประธานคะนอกจากนี้ดิฉันมีข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะผ่านท่านประธานไปยังกรมนะคะ กิจการสตรีและสถาบันครอบครัว รวมถึงกระทรวงด้วยนะคะ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทั้งหมด 3 ข้อค่ะ ข้อแรกค่ะท่านประธาน www.violence.it.th ที่ท่านได้มอบไว้เป็นข้อมูลในเอกสารนะคะ ที่เป็นระบบฐานข้อมูลตัวเลขต่างๆอะค่ะของท่าน ดิฉันอยากจะเรียนแจ้งให้ทราบว่าดิฉันไม่สามารถเข้าถึงได้ค่ะ ไม่แน่ใจว่าเว็บไซต์ตัวนี้ปรับปรุงหรือว่าปิดเว็บไซต์ไปแล้ว ยังไงขอรบกวนนะคะ ให้ท่านได้ช่วยแก้ไขในเรื่องนี้ด้วย เพราะดิฉันเชื่อว่าข้อมูลตัวเลขและรายละเอียดในระบบฐานข้อมูลเว็บไซต์ของท่านค่ะ น่าจะเป็นแหล่งข้อมูลชั้นเยี่ยมให้กับนักวิจัยด้านสังคมทั่วประเทศ ข้อที่ 2 ค่ะ สื่อออนไลน์รวมถึงแอปพลิเคชันที่ท่านได้ทำไว้ที่ชื่อว่า @Line Family อันนี้ดีมากนะคะ ดิฉันชื่นชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อหรือว่าการช่วยเหลือของหน่วยงานอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Teen Club ที่ไว้ให้วัยรุ่นได้พักใจหรือปรึกษาปัญหาส่วนตัว เชื่อมได้ง่าย ปรึกษาได้ง่าย แต่ดิฉันคิดว่าจำนวนเพื่อนในไลน์ของท่านค่ะจำนวน 13,252 คนยังเป็นตัวเลขที่ยังน้อยมากๆกว่าที่ดิฉันได้คาดหวังไว้นะคะ เราอาจจะลดงบประมาณค่ะของสื่อออฟไลน์มาเพิ่มการโปรโมทช่องทางออนไลน์ก็น่าจะดีกว่า เพราะตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีสมาร์ทโฟนอยู่ในมือแล้วนะคะท่านเชื่อมแล้วก็ติดต่อหากันได้ง่ายกว่า ดิฉันเชื่อว่าถ้ามีการประชาสัมพันธ์ได้ถูกจุด ถูกกลุ่มเป้าหมายจะมีคนมาใช้แอปพลิเคชันของท่านได้มากกว่านี้ค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ กลไกศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชนหรือสพค ที่ท่านได้มีการอบรมทั้งออนไลน์ออฟไลน์ ในแต่ละรุ่นในแต่ละจังหวัดเพื่อได้ทำหน้าที่ประจำหน่วยนะคะ ดิฉันอยากให้มีการพัฒนาพื้นฐานด้านจิตวิทยาด้วย เพราะบุคคลเหล่านี้ค่ะทำหน้าที่ลงพื้นที่จริงถึงหน้าบ้าน แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถออกใบอนุญาตด้านจิตวิทยาได้ ดิฉันอยากขอความร่วมมือจากหน่วยงานอื่นๆ เข้ามาเติมเต็มตรงนี้ได้หรือไม่คะ เพราะสังคมเราตอนนี้ค่ะเราละเลยจากการเยียวยาความรู้สึกของเหยื่อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือจิตใจ หลายท่านนะคะมีอาการของ post traumatic stress disorder หรือ PTSD ค่ะ คือโรคเครียดที่เกิดจากเหตุการณ์รุนแรงที่กระทบกระเทือนด้านจิตใจ แม้ว่ากระบวนการยุติธรรมจะจบลงไปแล้ว แต่บาดแผลของผู้ถูกกระทำมันยังคงอยู่ ดิฉันหวังว่าข้อเสนอที่ฉันได้กล่าวไป อาจจะได้รับเกียรตินะคะ ให้ไปอยู่ในแผนงานของปี 2567 ที่กำลังจะถึงนี้ของกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ในเรื่องของความรุนแรงไม่มากก็น้อยค่ะ และสุดท้ายนี้ค่ะท่านประธาน ดิฉันและพรรคเพื่อไทย ขอเป็นหน่วยสนับสนุนหลักในสังคม ให้ผู้ถูกกระทำความรุนแรงทุกท่านได้กล้าค่ะ กล้าที่จะก้าวผ่านความกลัว กล้าที่จะพูด กล้าที่จะได้ส่งเสียง พวกเราทุกคนนะสภาแห่งนี้พร้อมที่จะสนับสนุนและจับมือทุกท่าน ก้าวผ่านความโหดร้ายที่เกิดขึ้นขอบคุณค่ะท่านประธาน